เราเริ่มต้นดีกว่าฮะกับเรื่องราวที่เป็นอันดับที่
ค่ะ
5 นะฮะอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปเป็นเรื่องของแอป
application หรือว่าเป็นเกมที่โอ้โหตอนนี้ใครๆก็มาชวนมาขอเขาเรียกส่งคำขอเล่นเกม
แอปที่หมายถึงก็คือเหมียวแชท
เมียวแชท
เกี่ยวกับแมวไหม
เกี่ยวกับหมามั้งเหมียวแชท
เอาแล้วเกี่ยวกับแนนเหรอ
<laughs> เกี่ยวกับแมวสิคุณพี่ขา
<laughs> คือพูดง่ายๆว่า meow chat เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องราวของการเล่นสนทนาตามปกติส่งภาพก็ได้ส่งรูปก็ได้รวมทั้งทำอะไรเก๋ๆได้เหมือนไลน์หมดเลย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม นี่ไงนี่ไงแบบเนี้ยแล้วเพื่อนก็จะส่งมาขอเยอะมากเลยแล้วเราก็เล่นไม่เป็นอ่ะ
ครับ เดี๋ยวก่อนเราสามารถที่จะระบุได้ไหมว่าเราอยากได้เพื่อนเป็นคนไทยเป็นคนจีนเป็นคนแบบประเทศ
ระบุ notification ระบุ location ได้สิเราอยากได้เพื่อนไปแชทกันประเทศไหนก็อยากแชทก็แชทไป
ได้ใช่ไหม ได้ใช่ไหม พี่ยังแปลกใจวันนั้นวันก่อนพี่เล่น meow chat นะจ๊ะพี่บอกเฮ้ยเราอยากเลี้ยงสุนัขตัวใหม่แบบเราบอกสเปคไปว่าขอตัวเล็กๆส่งรูปแนนมาโอ้โหถูกใจเราเลย
ค่ะ คนที่ไม่ใช่หมาอารมณ์เสีย
เอาเห็นหน้าเหมือน นะ
อยากแชทก็แชทกันนะคะดาวน์โหลดกันฟรีเลยน้องๆก็โหลดเนี่ย
ครับ
search คำว่า meow chat ตามนี้ได้เลยนะคะเล่นดูก็สนุกด
ครับผมทั้ง ครับผมนะในส่วนของ
ี
iOS แล้วก็ Android ใช้ได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่แล้วนะคะก็จะได้ไม่เอานะเดี๋ยวใครจะงงว่าเฮ้ยใครมาขอแชทดึกๆดื่นๆตอนนี้คุกกี้ลงคุกกี้รันหายไปหมดแล้วนะ
ครับผม